ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ตอน หลวงพ่อโบกับตำนานน้ำมนต์เดือด และอภินิหารสถานแผ่นดิน กำเนิดกุมารผู้มีบุญณทุ่งบางบาน ย้อนกลับไปในอดีต ณ ตำบลบางชะนี อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวเกษตรกรที่ยึดถือคุณธรรมเป็นที่ตั้ง เด็กชายโปร่ง ซึ่งภายหลังชาวบ้านเรียกเพี้ยนเป็นโบ เติบโตมาท่ามกลางเสียงสวดมนต์และกลิ่นธูปควันเทียน เนื่องจากโยมบิดามารดาเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม มักจะพาเด็กชายเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอ ในวัยเด็ก เด็กชายโบแสดงออกถึงความแตกต่างจากเด็กในวัยเดียวกัน ท่านไม่ใช่เด็กที่ซุกซนหรือว่าเกเร แต่ท่านกลับชอบความสงบวิเวก บ่อยครั้งที่เพื่อนเล่นไปวิ่งเล่นกันตามท้องนา แต่เด็กชายโบกลับเลือกที่จะนั่งนิ่งๆ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือเข้าไปปฏิบัติรับใช้พระสงฆ์ในวัดใกล้บ้าน ในแผ่นดินอยุธยาที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของพระพุทธศาสนาและสายเวทมาแต่อดีต หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีจริยวัตรอันงดงามและมีอภินิหารเป็นที่ประจักษ์ชัด ชื่อของหลวงพ่อโบหรือพระครูสังฆรักษ์โปร่งแห่งวัดโคกหิรันอำเภอบางบาน ย่อมถูกจารึกไว้ในลำดับต้นๆ ท่านคือพระผู้สร้างปาฏิหาริย์น้ำมนต์เดือด ที่สยบความกังขาของคนทั้งจังหวัด และเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน ในสมัยที่อำเภอบางบานยังเป็นทุ่งนาเวิงว้างและมีลำน้ำบางบานไหลผ่าน ในเรือนไม้หลังหนึ่งณตำบลบางชะนี เด็กชายผู้มีนามว่าโปร่ง ต่อมาคนมักจะเรียกเพี้ยนเป็นโบ เด็กชายโบได้ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวชาวนาผู้ใจบุญ ตั้งแต่เด็กชายโบเริ่มจำความได้ ท่านมีลักษณะแปลกไปจากเด็กทั่วไป ในขณะที่เด็กคนอื่นวิ่งเล่นยิงนกตกปลา เด็กชายโบกลับชอบที่จะนั่งนิ่งๆ อยู่ที่นอกชานบ้าน เฝ้ามองสายน้ำและท้องฟ้าอย่างสงบ มีเรื่องเล่าจากคนเก่าแก่ว่า ในคืนหนึ่งที่เด็กชายโปร่งเกิดมา โยมมารดาฝันเห็นพระพุทธรูปทองคำลอยเด่นขึ้นมาจากแม่น้ำบางบาน พุ่งตรงมายังบ้านของท่าน นิมิตนี้เสมือนเป็นการพยากรณ์ว่า ทารกน้อยผู้นี้ก็คือเนื้อนาบุญที่จะมาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในภายภาคหน้า เมื่อเติบโตขึ้น ท่านได้เข้าศึกษาเบื้องต้นกับพระอาจารย์ที่วัดใกล้บ้าน ด้วยสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเกินวัย ท่านสามารถเรียนรู้อักขระขอมและภาษาบาลีได้รวดเร็วเพียงชั่วเวลาไม่กี่อึดใจ ครูบาอาจารย์ในสมัยนั้นต่างออกปากชมว่าเด็กคนนี้มีบารมีเก่าส่งมาแรง สู่ร่มกาสาวพัสและการแสวงหาโมกขธรรม เมื่อถึงวัยหนุ่ม ท่านไม่ได้ลุ่มหลงในโลกียสุข แต่กลับมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะออกบวช ท่านจึงตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทณวัดโคกหิรัน โดยมีพระเกจิผู้เรืองอาคมในยุคนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด ในวันบวชนั่นเอง มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อท้องฟ้าที่กำลังแจ่มใสกลับเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดดวงใหญ่ครอบคลุมไปทั่วอาณาบริเวณวัด ชาวบ้านต่างโจษจันกันว่า เทพเทวดาลงมาอนุโมทนาสาธุการ หลังการบวช หลวงพ่อโบไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านเริ่มศึกษาวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ท่านเชื่อว่าอำนาจจิตคือต้นกำเนิดของอิทธิฤทธิ์ หากจิตไม่บริสุทธิ์ วิชาอาคมที่เรียนไปก็เป็นเพียงความจำ ท่านจึงออกเดินธุดงค์ไปตามป่าช้าและภูเขาที่ทุรกันดารเพื่อฝึกจิตให้แกร่งกล้า มีครั้งหนึ่งขณะท่านธุดงค์อยู่ในป่าลึกเขตจังหวัดอุทัยธานี ท่านต้องเผชิญหน้ากับเสือโคร่งตัวใหญ่ที่กำลังหิวโหย แทนที่จะวิ่งหนีหรือหวาดกลัว หลวงพ่อโบกลับนั่งลงแผ่เมตตาจิตอย่างสงบ ท่านเล่าให้ศิษย์ฟังภายหลังว่า ในตอนนั้นจิตของท่านไม่มีความโกรธหรือความกลัวเลย มีแต่ความสงสารสัตว์โลก ผลคือสัตว์ตัวนั้นเดินเข้ามาก้มหัวให้ท่านสามครั้งแล้วเดินเข้าป่าไปอย่างสงบ นี่คือปาฏิหาริย์แรกๆที่เกิดจากอำนาจแห่งเมตตาธรรม น้ำมนต์เดือดอภินิหารที่เปลี่ยนความเชื่อ เมื่อท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดโคกหิรัน ชื่อเสียงของท่านเริ่มกระจรกระจายออกไปโดยเฉพาะเรื่องการทำน้ำพระพุทธมนต์ ปาฏิหาริย์ที่โด่งดังที่สุดคือน้ำมนต์เดือด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมีลูกศิษย์คนหนึ่งพามิตรสหายที่ไม่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์มาลองดี โดยถามหลวงพ่อว่า น้ำมนต์จะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรในเมื่อมันก็คือน้ำธรรมดา หลวงพ่อโบเพียงแต่ยิ้มอย่างเมตตาและบอกว่าลองดูสิลูก ท่านเริ่มจุดเทียนน้ำมนต์และบริกรรมพระคาถาด้วยจิตที่นิ่งสนิท ทันใดนั้นเอง น้ำในบาตรเหล็กที่ตั้งอยู่บนพื้นหินอ่อนเย็นๆ กลับเริ่มสั่นสะเทือน มีพรายน้ำผุดขึ้นมาเหมือนน้ำเดือดจัด เสียงปุดๆดังลั่นบาตร ควันสีขาวลอยกลุ่นขึ้นมาในอากาศ จนคนที่มาลองดีถึงกับเข่าอ่อนหมอบกราบลงกับพื้น สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือ เมื่อหลวงพ่อบอกว่าใช้ได้แล้ว และให้ลูกศิษย์ลองเอามือจุ่มน้ำดู ปรากฏว่าน้ำนั้นกลับเย็นสดชื่นเหมือนน้ำในบ่อทรายไม่ได้ร้อนลวกมือแต่อย่างใด นี่คือการทำน้ำมนต์ด้วยเตโชกสิณหรือการใช้กสิณไฟที่กลั่นกรองผ่านจิตอันบริสุทธิ์ ทำให้น้ำเกิดปฏิกิริยาทางกายภาพเปลี่ยนไปตามอำนาจจิตของท่าน น้ำมนต์นี้เองที่ถูกนำไปช่วยรักษาคนป่วยที่หมอโรงพยาบาลส่ายหน้าหรือว่าคนถูกคุณไสยให้หายเป็นปลิดทิ้งมานักต่อนัก อภินิหารของน้ำมนต์เดือด ไม่ได้มีดีแค่ความแปลก แต่มีพุทธคุณในการล้างสิ่งชั่วร้าย มีเรื่องเล่าถึงชาวบ้านคนหนึ่งที่ถูกคุณไสยจนสติฟั่นเฟือน ญาติพามาหาหลวงพ่อโบท่านจึงทำน้ำมนต์เดือดให้ พอราดน้ำมนต์ลงไปที่ตัวของผู้ป่วยรายนั้นถึงกับร้องโหยหวนเหมือนถูกไฟลวก ทั้งที่น้ำมนต์นั้นเมื่อสัมผัสด้วยผิวหนังคนปกติจะรู้สึกเย็นสบายแต่สำหรับคนที่มีของไม่ดีอยู่ในตัวน้ำมนต์นั้นจะแสดงฤทธิ์เป็นของร้อนเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลออกไป หลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จ คนไข้รายนั้นกลับมาได้สติและหายเป็นปกติอย่างน่าเหลือเชื่อ อภินิหารวัตถุมงคล เหรียญและรูปหล่อที่สั่งตายได้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อโบโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกและรูปหล่อนั้นเป็นที่เลื่องลือมากในเรื่องมหาอุดและแคล้วคลาด จนนักเลงยุคเก่าในอยุธยาต่างให้ความยำเกรง หนึ่ง ประสบการณ์ปืนแตก มีเรื่องเล่าขานจากศิษย์สายตรงว่า ครั้งหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นใจร้อนคึกคะนอง ได้เช่าเหรียญของหลวงพ่อโบแล้วก็ไปลองของกันที่หลังวัด โดยนำเหรียญไปวางไว้บนตอไม้แล้วใช้ปืนจ่อยิงในระยะเผาขน ผลปรากฏว่านัดแรกดังแชะกระสุนไม่ออก นัดที่สองดังแชะ นัดที่สามพอยิงปุ๊บปรากฏว่าลำกล้องปืนแตกกระจายทันที วัยรุ่นกลุ่มนั้นถึงกับขวัญหนีดีฟอรีบวิ่งกลับมาบนศาลาเพื่อกราบขอขมาหลวงพ่อโบ ท่านไม่ได้ดุด่าอะไรมากเพียงแต่สั่งสอนว่า ของดีเขามีไว้คุ้มครองตัวไม่ได้มีไว้ให้ท้าทายพระพุทธคุณ ยังมีเรื่องแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ครั้งหนึ่งมีโยมจากกรุงเทพที่ศรัทธาหลวงพ่อโบมากได้บูชารูปหล่อของท่านไปวางไว้หน้ารถ วันหนึ่งเขาขับรถหลับในจนรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางชนกับต้นไม้ใหญ่จนสภาพรถพังยับเยิน ชนิดที่ว่าใครเห็นซากรถก็ต้องบอกว่าไม่รอดแน่นอน แต่ปรากฏว่าเจ้าของรถกลับคลานออกมาจากซากรถโดยที่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ในคอเขามีเพียงเหรียญหลวงพ่อโบเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในสมัยนั้น ทำให้คนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาที่วัดโคกหิรันจนมืดฟ้ามัวดิน วัตถุมงคลของหลวงพ่อโบโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกและรูปหล่อปั๊มเป็นสิ่งที่ชาวบางบานหวงแหนดุจไข่ในหิน เพราะมีประสบการณ์ด้านคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาดอย่างเหลือเชื่อ อีกเรื่องหนึ่งของกำนันชื่อดังเล่ากันว่า มีกำนันคนหนึ่งในอยุธยาถูกคู่อริลอบสังหารด้วยปืนลูกซองสั้นในระยะเผาขน ขณะที่กำลังจะกลับจากงานเลี้ยง ปืนลูกซองยิงออกมาเสียงดังสนั่น แต่กระสุนกลับตกลงที่หน้าเท้าของกำนันเหมือนคนจับวาง ไม่มีการระคายผิวหนังเลยแม้แต่น้อย ในตัวกำนันตอนนั้นมีเพียงเหรียญหลวงพ่อโบเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น และยังมีเรื่องของประสบการณ์ทางน้ำ ชาวบ้านบางบานส่วนใหญ่ใช้เรือเป็นพาหนะ มีครอบครัวหนึ่งเรือหางยาวพลิกคว่ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงน้ำเชี่ยว เด็กเล็กสองคนถูกกระแสน้ำพัดหายไป พ่อแม่ใจจะขาดได้แต่ตะโกนเรียกชื่อหลวงพ่อโบให้ช่วย ปรากฏว่าเด็กทั้งสองคนกลับลอยน้ำได้เหมือนมีใครมาอุ้มไว้ จนกระทั่งมีเรืออีกลำหนึ่งมาช่วยได้ทัน โดยที่เด็กทั้งสองคนไม่มีอาการสำลักน้ำเลย และในคอเด็กก็ห้อยพระผงของหลวงพ่อโบไว้คนละองค์ บารมีหน้าหน้าทองและเมตตามหานิยม นอกจากเรื่องคงกระพันหลวงพ่อโบยังเป็นเจ้าตำรับณหน้าทองที่เข้มขลังที่สุดว่ากันว่าผู้ใดที่ได้รับการเจิมหน้าผากจากท่านหรือได้รับวัตถุมงคลประเภทสาริกาคู่ไปบูชา จะมีสง่าราศีเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ มีเรื่องเล่าถึงพ่อค้าข้าวคนหนึ่งที่กิจการกำลังจะล้มละลายติดหนี้สินพ้นตัว เมื่อมาพบกับหลวงพ่อโบ ท่านได้เมตตาเรียกไปเป่ากระหม่อมและมอบผ้ายันให้ผืนหนึ่ง ท่านสำทับว่า เอาไปทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์นะลูก หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปีพ่อค้าคนนี้กลับร่ำรวยขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ เขากลับมาสร้างศาลาถวายวัดและกล่าวว่าที่ผมมีวันนี้ได้เพราะเมตตาจากหลวงพ่อโบโดยแท้ บั้นปลายชีวิตสรีระอมตะและบารมีที่ไม่สิ้นสุด หลวงพ่อโบครองตนอยู่ในเพศบรรพชิตอย่างเรียบง่าย ท่านไม่เคยสะสมสมบัติพัสถานใดๆเงินทุกบาทที่ได้จากการทำบุญท่านนำไปสร้างโรงเรียนสร้างโบสถ์และช่วยเหลือผู้ยากไร้ จนกระทั่งในวันที่ท่านละสังขารท่านจากไปอย่างสงบในท่านั่งสมาธิ สิ่งที่ตอกย้ำความเป็นพระอริยสงฆ์ก็คือ สรีระไม่เน่าเปื่อย กายสังขารของท่านยังคงสภาพเดิม ผิวพรรณกลายเป็นสีทองอร่าม ไม่มีการเน่าเสียแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ปัจจุบัน สรีระของท่านประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วณวัดโคกหิรัญ ซึ่งยังคงมีสาธุชนแวะเวียนไปกราบไหว้และพบเจออภินิหารอยู่บ่อยครั้ง บางคนฝันเห็นท่านมาให้พร หรือบางคนไปขอพรเรื่องเจ็บป่วยแล้วหายอย่างอัศจรรย์ เรื่องราวของหลวงพ่อโบวัดโคกหิรัญ ไม่ใช่เพียงแค่ตำนานหรือนิทานหลอกเด็ก แต่มันคือบันทึกแห่งความดีงามและอำนาจจิตที่บริสุทธิ์ ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม น้ำมนต์ที่เดือดพล่านด้วยแรงกสิณหรือเหรียญที่กันกระสุนได้ล้วนเป็นเพียงเปลือกที่ท่านใช้เพื่อดึงคนให้เข้าหาแก่นคือการทำความดี หากใครได้มีโอกาสเดินทางไปยังเมืองกรุงเก่าอยุธยาอย่าลืมแวะไปที่อำเภอบางบาลเพื่อกราบสรีระของหลวงพ่อโบ สัมผัสถึงความสงบและบารมีของพระเถราจารย์ผู้เป็นตำนานและคุณจะได้รู้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแท้จริง ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วสวัสดีครับ